พีรพงศ์ครับ พบกันในช่วงของราคาทองที่ปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
ครับ
ประจำวันที่ ยี่สิบสอง เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ คุณท่านครับ เมื่อคืนนะครับ ราคาทองนะครับ ปรับตัวขึ้นไหวหรือมี fundamental ตัวไหนบ้างครับ ที่น่าสนใจครับ คุณท่านครับ
ครับผมนะครับในสิ่งที่เราต้องทราบกันนะครับผมเมื่อวานเนี่ยราคาทองคำโลกนะครับราคาทองคำไทยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยไปต่อยังไงก็ต้องไปต่อใช่ครับมีโอกาสไปต่อจริงๆนะครับเนื่องจากว่าเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยเราจะพบว่านะครับในฝั่งเรื่องของการลงทุนเนี่ยโอ้โหมันมีหลายเรื่องหลากราวนะครับที่เข้ามาเดี๋ยวผมจะค่อยๆนวดไปทีละนิดนะครับให้ท่านได้ดูว่าเฮ้ยมันต้องเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับในอย่างแรกก่อนที่เราสนใจนะครับก็คือว่าในฝั่งของการการวิเคราะห์ตัวเลขต่างๆที่เราคุยกันไว้ก่อนหน้านี้นะครับถามว่าเฮ้ยการวิเคราะห์ก่อนหน้านี้ที่เราคุยกันเนี่ยมันจะเป็นเรื่องอะไรบ้างที่น่ากังวลนะครับหนึ่งเลยเนี่ยในในเรื่องของเมื่อวานนี้นะครับถ้าผมขอเล่าเฉพาะเมื่อวานก่อนนะและเดี๋ยวจะให้เห็นภาพต่อว่ามันเป็นภาพต่อยังไงเมื่อวานเนี้ยคนสนใจเฉพาะเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนอย่างมากครับผมว่าพีก็น่าจะเห็นว่าพอมีข่าวแบบว่าสหรัฐกลับมาเปิดสถานทูตอ่ะทองลงหน่อยสักพักนะครับมีข่าวว่ารัสเซียเนี่ยยิงขีปนาวุธนะครับพิสัยไกลเข้าไปในยูเครนก็ทำให้ในฝั่งของราคาทองคำเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นมาแล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมาตัวเลขเกี่ยวกับสหรัฐนะครับไม่ว่าจะดีแค่ไหนไม่รับปิดตายนะครับสนใจแค่เรื่องในฝั่งของสงครามเท่านั้นเลยครับเมื่อวานคือสิ่งที่เกิดขึ้นหรือพี่มีเสริมเรื่องนี้บ้างไหมครับ
ครับ ครับ อืม ครับ อืม ใช่ครับ เราจะเห็นว่าในส่วนของตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะครับ ก็ออกมาก็ไม่ได้แย่เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก ซี บี เนี่ยก็ออกมาดีนะครับ และตรงนี้เองครับ ตลาดอย่างที่บอกครับว่าไม่เลือกรับข่าวนะครับ แล้วก็ในส่วนของตอนนี้นะครับ ตลาดก็กลับมากังวลในเรื่องของรัสเซียกับยูเครนในระดับเลเวลที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ เราจะเห็นว่าในส่วนของฝั่งยูเครนนะครับ ก็มีการโจมตีในส่วนของรัสเซียเนี่ยสองรอบนะครับ รอบแรกก็ใช้ missile ของฝั่งอเมริกา รอบสองก็ใช้ missile ของฝั่งอังกฤษครับ แต่เป็นในส่วนของขีปนาวุธนะครับ ในรัศมีที่ไม่ไกลมากนัก ก็คือระยะหวังผลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามร้อย กิโลเมตร แต่นะครับ สิ่งที่มันยกระดับความรุนแรงให้ดูแบบที่สร้างความกังวลต่อตลาดมากขึ้นเนี่ย ก็คือในส่วนของรัสเซียครับ อย่างที่เราบอกว่าถ้ารัสเซียตอบกลับเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ ราคาทองจะมีโอกาสไปต่อ และที่สำคัญเลยในส่วนของรัสเซียเลือกใช้วิธีการตอบกลับในรูปแบบของ missile นะครับ ขีปนาวุธข้ามทวีปนี่เองครับ ตัวนี้นะครับจะมีระยะมุ่งเป้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่ากิโลเมตรเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นระดับความรุนแรงหรือระยะหวังผลที่ไกลนะครับ ก็เป็นการส่งสัญญาณเตือนว่าเฮ้ย ฉันสามารถยิงไม่ใช่เฉพาะในส่วนของ area ใด area หนึ่งของยูเครนนะแต่ว่าฉันสามารถยิงได้ถึงสะเทือนได้ทั้งนาโต้และในยุโรปเลยนะครับผมเป็นการแบบ ประกาศนะครับแสนยานุภาพนะครับทางทางทหารนะครับที่บอกว่าฉันเนี่ยนะครับ ค่อนข้างแบบไปได้หมดนะในทุกประเทศนะครับผมตรงนี้เองครับก็เป็นการถือว่าเป็นการยกระดับความรุนแรงขึ้นมาและที่สำคัญเลยในส่วนของหัวรบนะครับขีปนาวุธ ไอ ซี บี เอ็ม ตัวนี้นะครับเอ่อมันสามารถนะครับเอ่อใช้หัวรบนิวเคลียร์ได้นะแต่ว่าที่ผ่านไปเมื่อคืนเนี่ยนะครับเอ่อฝั่งรัสเซียก็ยังคงสงวนท่าทีอยู่ก็คือแบบใช้แบบหัวรบนะครับแบบธรรมดาอยู่นั่นเองนะครับต้องไปดูกันต่อว่าในส่วนของการโต้ตอบนะครับหลังจากนี้ของฝั่งยูเครนเนี่ยจะมีอะไรมาตอบโต้กลับอีกบ้างนะครับแน่นอนครับว่านะครับหากยูเครนนะครับมีแนวโน้มเนี่ยกลับมาตอบโต้อีกแน่นอนรัสเซียนะครับอาจจะจัดชุดอะไรกลับขึ้นมาได้นี่ก็คือในส่วนของ ภาพรวมตลาดนะครับที่เกี่ยวข้องกับสงครามนะครับผมนะครับฝั่งคุณฮั่นมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับผมนอกจากสงครามครับผม
ครับ ถ้าถ้าจะเพิ่มเติมต่อจากนี้ครับ จะเป็นในเรื่องของเอ่อภาพของวันนี้แล้วกันนะครับ ในในภาพของวันนี้
ครับ
ที่ผมอยากจะอธิบายเพิ่มนะครับ สิ่งที่ ผมบอกก่อนนะว่า ผมอาจจะมองต่างจากคนอื่นหน่อยนึงนะครับ เหตุผลก็คือว่าถ้าเราไล่เรียงไทม์ไลน์ของการเจอ สงครามรัสเซียยูเครนเนี่ย คำถามคือตอนเนี้ยมันมันเป็นยังไงบ้าง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับเอ่อ ยี่สิบสี่ ตัวของกุมภาพันธ์นะครับ สองพันยี่สิบสอง เนี่ย เริ่มมีการโจมตีเต็มรูปแบบนะครับ
อืม
ระหว่างรัสเซียเข้ายูเครนอ่ะและนานาชาติก็ช่วย อันนี้คือไทม์ไลน์แรก
ครับ
ไทม์ไลน์ที่สองนะครับผม ก็คือในฝั่งของอ่าชาติตะวันตกเนี่ยยื่นมือเข้าช่วย ทำให้รัสเซียเนี่ยบุกยาก ไทม์ไลน์ที่สามนะครับ อเมริกามีการ ให้อาวุธนะครับผมกับทางยูเครนเพื่อโจมตีพื้นที่นะครับในในในฝั่งของอ่าทางรัสเซียได้นะครับ ก็เราเริ่มเห็นการโจมตีขึ้นมาเนาะ เราจะเห็นการยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
อืมครับ
อันที่สี่นะครับก็คือว่าอเมริกาก็ให้ใช้ขีปนาวุธระยะไกลนะครับกับฐานของ
ครับ อืม
เอ่อรัสเซียในพื้นที่รัสเซีย อันที่ห้าอังกฤษก็ปล่อยตามนะครับให้ Storm Shadow เข้ามานะครับอันที่หกนะครับผมก็คือทางฝั่งของรัสเซียเนี่ยโจมตีโดยขีปนาวุธกลับเข้าไปในในทางฝั่งของยูเครน คำถามคือการยกระดับที่มากกว่านี้คืออะไร
อืม
เออ แล้ว ผมก็เลยถามท่านว่าคืออะไรครับ ทุกท่าน ผมอยากชวนคุยนะว่าเฮ้ยท่านน่ะมองว่าถ้าจะยกระดับมากกว่านี้คืออะไร
<chuckles> ครับ
ที่ผมคิดนะหนึ่ง
ครับ
คือในเรื่องของรัสเซียต้องยิงเลยยูเครนเพราะถามว่าถ้ายิงยูเครนน่ะมันไม่ใช่การยกระดับครับไอการยกระดับอ่ะมันยกระดับด้วยการยิงขีปนาวุธระยะไกลไปแล้วถ้ายังใช้
ครับ
แบบเดิมๆยิงยูเครนอยู่ไม่มีประเด็นเพิ่ม
ครับ
จะมีประเด็นเพิ่มก็ต่อเมื่อเลยยูเครนเท่านั้นหรือไม่ใช้แค่ตัวของขีปนาวุธและแต่ดันติดหัวรบนิวเคลียร์เข้าไปด้วย
อืม อา ใช่ครับอันนี้แหละ
สองอย่างเนี้ยคือการยกระดับอีก
ครับ
step ครับถามว่าแล้วแล้วถ้ามองทางฝั่งของรัสเซียมีสองอย่างนี้ถ้ามองฝั่งยูเครนจะยกระดับแบบไหนหนึ่งคือ
อืม อืม
ต้องใช้เวลาไปในสภายุโรปสภาอเมริกาเพื่อขอเงินขออาวุธเพิ่มในการใช้ใช่ไหมครับอันนั้นต้องใช้เวลานะไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีๆปุ๊บอ่ะจะได้อันใหม่มานะครับแล้วก็ข่าวที่บอกว่า
อาวุธ อืม ครับ ใช่ครับ
เป็นทุ่นระเบิดเนาะก็เป็นทุ่นระเบิดใส่เฉพาะในประเทศห้ามมีประชากรอยู่ใกล้ๆแถวนั้นด้วยนะครับคำถามคือ
อืม
โอ้ให้แบบนี้แล้วจะไปติดยังไงอ่ะห้ามมีประชากรใกล้ๆแถวนั้นในการติดคำถามคือมันก็มันก็เป็นอะไรที่ยากมากๆนะครับผมอ่ะกำลังประเมินว่าถ้ามันใหญ่กว่านี้จริงๆอ่ะมันไม่น่าเกิดขึ้นแบบเร็วๆนี้แน่ๆครับคืออย่างรัสเซียจะโจมตีเพิ่มก็ต้องรอให้ทางยูเครนเนี่ยยกระดับมาก่อนเพราะว่ารัสเซียเองก็ไม่อยากที่ยกระดับเองนะผมสังเกตจากที่ที่เราคุยกันนะพี่เนาะว่าถ้า
ครับ อืม ใช่ครับ อืม ครับ
ยูเครนไม่โจมตีด้วย Storm Shadow หรือว่าของอเมริกาเนี่ยรัสเซียก็ไม่เพิ่มในการที่จะยกระดับการโจมตีนะตอนนี้ต้องรอยูเครนเท่านั้นครับในการที่จะให้ยกระดับหรือถามว่าการยกระดับการโจมตีของชาติยุโรปเนี่ยนอกจากเมื่อกี้ที่ผมพูดว่าต้องมีอาวุธใหม่หรือต้องมีอะไรใหม่การยกระดับอีกประเภทหนึ่งเนี่ยก็คือการที่ให้สิทธิ์ยูเครนสามารถโจมตีพื้นที่รัสเซียได้ไกลมากกว่าเดิมมากกว่าสามร้อยห้าสิบกิโลเมตรนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมันง่ายนิดเดียวสำหรับตัวของคุณโจไบเดนผมผมมองอย่างนั้นนะเพราะว่าคือการที่จะบอกว่าเฮ้ยฉันให้เพิ่มอ่ะคุณเห็นไหมล่ะว่ากี่วันผ่านอันนั้นเป็นสิทธิ์ของประธานาธิบดีโดยตรงนะมันไม่ได้เกี่ยวกับการต้องขอสภานะครับว่าเฮ้ยฉันอนุมัติให้เพิ่มเอ่อนายกเอ่อรัฐมนตรีของเมเอ่อประธานาธิบดีของอเมริกาสามารถให้สิทธิ์นั้นได้ครับแต่ตอนนี้กำลังมีการคุยว่าเฮ้ยสิทธิ์ของอเมริกาตอนนี้เยอะไปหรือเปล่าถามว่ามีท่านออกไปบอกว่าเฮ้ยเป็นเป็นสถานทูตก่อนไหม
อืม ครับ มัน อืม อืม
เอออันนี้ก็น่าคิดนะ ว่าเป็นสถานทูตไหมแต่ในเบื้องต้นเนี่ยก็
อืม
ผมมองว่าผมนะในมุมผมนะส่วนตัวของผมโดยตรงนะครับผมว่ามันเลยคำว่าสถานทูตไปไกลประมาณนึงแล้วล่ะ อืม ถามว่า คือ มันเป็นการเจรจาครับถ้าใช้ในเกินทางทูตนะแต่อันเนี้ยมันเกินเจรจาไปแล้ว ผมคิดอย่างนั้นนะนะครับถามว่า ถ้าจะเห็นการล้างกระดานใหม่ก็ต้องเปลี่ยนโจไบเดนเป็นทรัมป์อ่ะ นั่นนะคือการเปลี่ยนล้างกระดานคำถามคือจะเปลี่ยนปูตินเป็นคนอื่นก็คงไม่ได้
อืม
<laughs> ก็คงไม่ใช่
ครับ
ใช่ไหม นะครับแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ทองอ่ะจะขึ้นได้อีกหน่อยถามว่าทำไมทองถึงขึ้นอีกหน่อยอย่าลืมนะครับว่าทองคำอ่ะ มันจะเป็นการเปิดตามประเทศ ที่ขึ้นมาเช้านี้เปิดตามตลาดตัวของฮ่องกง แล้วรอไปเปิดตลาดของยุโรปนะครับรอไปเปิดตลาดของอเมริกามันจะขึ้นอีกหน่อย
อืม
นึกนึกภาพเห็นภาพนะครับมันเป็นไทม์ไลน์แบบเปิดตลาดนู้นอ่ะรับข่าวเปิดตลาดอเมริการับข่าว มันจะเป็นภาพแบบนี้ฉะนั้นเราจะบอกว่า ในมุมผมส่วนตัวเลยนะครับ ผมกำลังจะบอกว่า ถ้าใครนะครับไม่มีของแต่อยากเข้าดอยใหม่นะบอกก่อนในมุมผมอ่ะผมมองว่าจะดอยเป็นดอยใหม่นะครับ แต่ถ้าใครมีของนะครับเมื่อวานเราคุยกันแล้วนะครับว่าในฝั่งของทองคำไทยอ่ะ
ครับ
ถ้าทะลุนะครับ สี่หมื่นสามพันหกร้อย เราจะซื้อนะครับณปัจจุบันเนี่ยเราให้เป้าด้านบนสุดที่คุยกันไว้ก่อนหน้านี้เนาะนะครับก็คือ
อืม ครับ
สี่หมื่นสี่พัน ถึงแล้วนะ ถึงแล้วเรียบร้อยนะครับ
มาแล้วมาแล้วครับ
ใช่มาแล้วเรียบร้อยฉะนั้น
ครับ
ในมุมผมเล่นระยะสั้นผมออก ระยะกลางถามว่าถือได้ไหมถือได้ครับไม่ไม่ติดไม่ติดแต่ ระยะกลางอ่ะถ้าท่านจะถือจริงๆอ่ะท่านจะต้องมีไม้ถัวที่
อืม
สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย กับ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย ถ้าไม่มีไม้ถัวทำกำไรลูกเดียวเพราะท่านจะแก้มือไม่ได้ เรียงกันแบบนี้นะครับถามว่าทำไมแก้มือไม่ได้อ่ะ คิดดูถ้าท่านมีเงินก้อนเดียวท่านติดราคานี้และราคาลงมาท่านจะทำยังไง ท่านมีทางเลือกอยู่สองทางหนึ่งคือถือจนกว่ามันจะทะลุ กับสอง นะครับก็คือว่า คัทลอส
อืม
ผมเห็นแค่สองแนวนะหรือระยะยาวท่านบอกว่าท่านอยากได้ราคานี้ซื้อยาวๆไม่ใช่ครับ ถ้าท่านมีเงินแค่ก้อนเดียวก็ไม่ใช่เหมือนระยะกลางที่เราคุยเมื่อกี้ครับ โอเค เอ่อแล้วก็ผมกลับมาในมุมของตัว
อืม
spot นิดนึงครับถ้าเป็นในฝั่งของ spot อ่ะปัจจัยช่วงเนี้ย ผมให้ไปลุ้นกับอเมริกา อเมริกาจะมีตัวเลขเศรษฐกิจอยู่ประมาณสองชุดนะครับชุดแรกเนี่ยนะครับเดี๋ยวเอามาโชว์ให้ให้ท่านได้ดูกันหน่อยนะครับชุดแรกเนี่ยจะเป็นในฝั่งของเอ่อยุโรปผมไม่ได้มีประเด็นนะยุโรปผมว่าเห็นตัวเลขคงที่ครับ ถ้าคงที่แบบนี้ไม่น่าจะส่งผลอะไรมากนะนะครับผมแล้วก็ในฝั่งของอเมริกาเนี่ยตัวเลขชุดแรกเนี่ยจะเป็นเอ่อ พี เอ็ม ไอ นะครับภาคการผลิตภาคบริการที่น่าสนใจส่วนชุดสองเนี่ยจะมาในฝั่งของอ่าคาดการเงินเฟ้อนะครับกับในฝั่งของ เจ้าดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับทั้งคู่นะครับผมบอกก่อนนะผมให้ความสำคัญกับเงินเฟ้อมากกว่าดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับ เพราะว่าเงินเฟ้อเป็นตัวกำหนดดอกเบี้ยนะครับผมเหตุผลเพราะแบบนี้นะเป็นภาพใหญ่แล้วเงินเฟ้อรอบนี้คาดว่าจะเหลือประมาณสัก สองจุดสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ จากเดิม สองจุดเจ็ด ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้แนวโน้มนะครับที่เฟดจะส่งสัญญาณในการลดดอกเบี้ยเนี่ยก็อาจจะมีเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะใกล้แนว แนวของ สองเปอร์เซ็นต์ ของเงินเฟ้อเนาะนะครับแล้วก็ในฝั่งของเอ่อ
ครับ
จี เอ็ม อี นะครับตอนนี้มันคาบเกี่ยวกันมากครับระหว่างการลดกับไม่ลดนะครับก็ต้องรอดูไปเรื่อยๆ ตัวเลขสหรัฐจะเป็นตัวกำหนดนะครับแล้วก็คุณโจไบเดนจะเป็นตัวกำหนดภาพต่อไปของสงคราม ถ้าเขามองว่าอยากให้รุนแรงจริงเขาต้องเพิ่มอำนาจการยิงให้ถึงมอสโก ผมบอกก่อนนะ ถ้าไปถึงมอสโกได้เนี่ยโอ้โหอันนั้นน่ะ บันเทิงบอกเลยว่าบันเทิงมากนะครับเป็นจะเป็นเรื่องใหญ่อย่างที่พีบอกนี่คือในภาพของผมเลยครับเดี๋ยวรับต้านเดี๋ยวค่อยให้อีกทีเนาะเดี๋ยวพีเชิญพีต่อเลยครับ
ใหญ่เลยครับ อืม อืม ครับ ทีนี้เราจบกันในเรื่องของ Fundamental นะครับผม เรามาดูในส่วนของฝั่งราคาทองคำล่าสุดนะครับ แล้วก็ฝั่งเทคนิคกันบ้างเนาะนะครับ ล่าสุดเนี่ยในส่วนของ Gold Spot เช้านี้นะครับ ก็นะครับ ก็ถือว่าล่าสุดเนี่ยก็ปิดต่อเนื่องกันเป็นวันที่สี่แล้วนะครับ นับตั้งแต่ในส่วนของยูเครนเนี่ยนะครับ เริ่มต้นนะครับ เปิดฉากโจมตียิงเข้าไปในส่วนของรัสเซียนะครับ Gold Spot เนี่ยนะก็ rebound เกือบเท่าไหร่ครับ เกือบร้อยเหรียญนะครับผมนะฮะ ขึ้นมาเรื่อยๆต่อเนื่องวันนี้นะครับ เอ่อ Gold Spot ก็เปิดตลาดอยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อยหกสิบเก้า ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ราคาทองไทยน่าจะแตะ สี่หมื่นสี่พัน บาท ในเช้านี้นะครับ ในส่วนของราคาสมาคมค้าทองคำ จะให้ประมาณนี้ก่อนนะ ในส่วนของราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า น้ำหนัก หนึ่ง บาทนะครับ ทีนี้นะครับ ตัดกลับมาในส่วนของภาพรวมทางเทคนิคนะครับ มาดูในส่วนของตัวแรกนะครับ ในส่วนของ Dollar Index นะครับ จะเห็นว่าในส่วนของ Dollar Index ตอนนี้นะครับ ก็ ยังอยู่ใน direction ที่ปรับตัวแข็งค่าต่อเนื่องนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับก็ยังคงทำรูปแบบนะครับที่จะกลับขึ้นไปแข็งค่าอีกระลอกหนึ่งนะครับอันนี้เป็น time frame รายสี่ชั่วโมงภาพแบบนี้นะครับมันก็เป็นปัจจัยที่อาจจะทำให้ กดดันราคาทองโลกณปัจจุบันเนาะแต่อย่างที่บอกว่าทองโลกตอนนี้ไปโฟกัสสงครามฉะนั้นในภาพรวมตอนนี้ก็คือดอลขึ้นทองขึ้นแต่สิ่งที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองไทยแน่นอนครับว่าเงินบาทนี่แหละครับ ดอลแข็งอย่างนี้นะครับแน่นอนเงินบาทจะมีแนวโน้มอ่อนค่าจะทำให้ในส่วนของราคาโลกเนี่ยหากขยับขึ้นนะครับเอ่อ สิบ ยี่สิบเหรียญราคาทองคำเนี่ยมันจะดีดตัวเร็วนะครับผมจะเห็นว่าช่วงในของการดีดตัวของราคาทองไทยเนี่ยตอนนี้ก็ใกล้แตะ สี่หมื่นสี่พัน แล้วนะครับเราจะเห็นการที่เขาเนี่ยไปพักราคาแถว สี่หมื่นสองพัน นะครับตอนนี้ก็น่าจะใครที่ซื้อไว้บริเวณนี้นะครับก็น่าจะออกดอยกันทั้งหมดแล้วนะครับผมนะก็น่าจะได้ ขึ้นมาปิดกันหมดแล้วนะครับผมตอนนี้น่าจะไป สี่หมื่นสี่พัน ละทีนี้ตัดกลับมาในส่วนของภาพรวมนะครับทางเทคนิคนะครับผมนะในส่วนของกราฟ time frame รายหนึ่งวันนั่นเองนะครับของราคาทองโลกเนี่ยจะเห็นว่านะครับราคาทองโลกนะครับก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งเลยนะครับปรับตัวช่วงมาหลังเลือกตั้งตอนนี้ก็ปรับตัวนะครับแล้วที่สำคัญเลยก็คือการปรับตัวลงมาของราคาทองโลกเนี่ยนะครับก็ไม่หลุดเส้นค่าเฉลี่ยหนึ่งร้อยนะครับหรือประมาณสัก สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตรงนี้แหละนะครับปิดขึ้นมายืนเหนือได้และที่สำคัญเลยในส่วนของราคาทองโลกนะครับตอนนี้ก็ปิดเหนือนะครับผมนะเคลื่อนไหวเหนือเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบที่ประมาณ สองพันหกร้อยสามสิบแปด นะครับผมเลยทำให้ในส่วนของภาพรวมนะครับใน time frame รายหนึ่งวันเนี่ยกลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยทั้งหลายนั่นหมายความว่าในส่วนของฝั่ง buy ได้เปรียบตลาดทีนี้ตัดกลับมาในส่วนของตัวอิชิโมกุคลาวนะครับเราก็หวังลุ้นแหละว่ามันจะหลุดจากเส้นค่าเฉลี่ยหนึ่งร้อยหรือหลุดจากคลาวตรงนี้ที่ทำหน้าที่เป็นแนวรับหรือไม่ปรากฏก็ไม่นะครับผมนะเข้าไปที่ sideway ในกลุ่มก้อนเมฆแป๊บหนึ่งสุดท้ายก็พ้นก้อนเมฆกลับขึ้นมาได้ลักษณะนี้ก็ยังบ่งชี้ว่านะครับยังเป็นในลักษณะ buy ยังได้เปรียบตลาดอยู่นะครับทีนี้ตัดกลับมาในส่วนของภาพรวมรายสี่ชั่วโมงบ้างนะครับผมนะจะเห็นว่าสี่ชั่วโมงก็กลับมาแล้วเป็นเทรนขาขึ้นกราฟแท่งเทียนอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆแล้วนะครับน่าจะ run trend ขาขึ้นต่อไปแต่ทีนี้นะครับมันจะมีแนวรับสำคัญนะครับที่ไม่ควรลงหลุดลงมาอีกนั่นก็คือเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบนะครับผมก็ สองพันหกร้อยสามสิบห้า สองพันหกร้อยสิบเจ็ด ถ้าหลุดพวกออกมานั่นหมายความว่ากราฟแท่งเทียนอาจจะไปเคลื่อนไหวใต้กลุ่มก้อนเมฆอีกระลอกหนึ่งก็ได้นะครับลักษณะแบบนี้จะทำให้ฝั่ง sell ได้เปรียบตลาดนะครับหรือขาลงได้เปรียบตลาดแต่ตอนนี้ตัดขึ้นไปได้นะครับและหากยังยืนเหนือเส้น conversion line กับ base line ตรงนี้ สองพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ สองพันหกร้อยหกสิบสาม ได้แนวโน้มถัดไปนะครับเป้าถัดไปเนี่ยเราก็คาดว่าน่าจะไปแตะนะครับ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองพันเจ็ดร้อยสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับถ้าตีเป็นเงินบาทแล้วเนี่ยนะครับก็เบื้องต้นเลยนะครับใครรอขายเนี่ยน่าจะเห็นราคาขายนะครับรับซื้อคืนเนาะ สี่สามเก้าห้าศูนย์ นะครับถึง สี่ สี่สองห้าศูนย์ range นี้พอขึ้นมาถึงในส่วนของ range นี้อาจจะให้ระวัดระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะว่า ตอนนี้หากดูในส่วนของ อาร์ เอส ไอ ประกอบราคาที่ปิดพุ่งมาต่อเนื่องเนี่ยนะครับเริ่มเข้าสู่เขตซื้อมากแล้วนะเนี่ย อาร์ เอส ไอ แตะเกินเส้น เจ็ดสิบ ละให้โอกาสนะครับไปทำ super overbought อีกนิดนึงเนาะอาจจะไปแถว สองหกแปดห้า สองหกเก้าสาม สองพันเจ็ดร้อยสิบ ตรงนี้อาจจะเป็นจุดพิจารณาหนึ่งนะครับในการขายแบ่งทำกำไรออกมานะครับผมเพราะว่าน่าจะมีโอกาสกลับมาย่อนะครับแต่ว่ายังมองว่าเป็นในลักษณะการย่อเพื่อปรับตัวขึ้นต่อมากกว่าเพราะว่ากราฟแท่งเทียนนะครับยังอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆนะครับขาขึ้นอยู่นะครับผม พ้นพ้นกลุ่มก้อนเมฆมาแล้วนะครับแต่ที่สำคัญแนวรับรอบนี้ก็อย่างที่บอกครับ ขึ้นมายังไงนะครับลงมาแล้วเนี่ยก็ไม่ควรหลุด สองหกหนึ่งเจ็ด นะครับเพราะหลุดก็เสียเทรนนะครับแล้วก็น่าจะไปแถวแนวรับเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ เออถึง หนึ่งร้อย อีกรอบหนึ่งนะครับนี่ก็คือภาพรวมนะครับผมในส่วนของ ภาพรวมทางเทคนิคเนาะแนวรับแนวต้านต่างๆวันนี้ให้ประมาณตอน ตรงนี้ก่อนเนาะนะครับผมนะครับ
ครับ
โอเคครับในส่วนของฝั่งคุณฮั่นนะครับมองอย่างไรบ้างครับฝั่งทางเทคนิคครับ
โอเค โอเค ใน ในภาพตอนเนี้ยครับ คือเมื่อวานเนี้ยเราก็เห็นแล้วว่า
อืม
เฮ้ย ราคาปรับขึ้นมา ผมมี สอง มุมให้คิด
อืม
นะครับ
ครับ
หนึ่ง ถ้าเราดูทฤษฎี Dow Theory นะครับ ที่เป็นการ rebound เนาะ
อืม
คือการจะเป็นการ
ครับ
rebound ได้เนี่ย สิ่งที่เราต้องพบว่าถ้าจะเป็นขาขึ้นนะครับ เราจะต้องพบกับการปรับตัวเนี่ยในลักษณะของ
อืม
การทะลุ high เดิม นะครับ คือลักษณะนี้
อืม
ที่ทะลุ high เดิมได้ แต่ถ้าจะเป็น sideway นะครับ เขาจะต้องมาอยู่ในลักษณะแถบเนี้ย
อืมอืม
หรือถ้าจะเป็นขาลง
ครับ
มัน rebound ขึ้นมานะครับ เราจะพบว่า เฮ้ย เขาไม่ผ่านแล้วปรับตัวลงต่อ
อืม
ตอนเนี้ยมันอยู่ใน ในโซนแบบประมาณนี้เลยครับ ที่ high เดิมอะอยู่แถว
ครับ
สองพันเจ็ดร้อยหก มัน มัน มันทำให้น่ากลัวมากครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ทุกแบบเลย แต่ถามว่าเราต้องใช้ข้อมูลอะไรประกอบนะครับ
ครับ
ในมุมผมอ่ะ ผมชอบใช้ข้อมูลของโมเมนตัมมาประกอบ ถามว่าโมเมนตัมใน ในรอบนี้นะครับ ผมใช้อะไร ผมอ่ะชอบใช้ตัวของ เอ็ม เอ ซี ดี ฝั่งของเอ็ม
อืม
เอ ซี ดี <coughs> มีโอกาสเห็นการขึ้นอีกไหมนะครับ
ครับ
เอ่อ ในฝั่งของ เอ็ม เอ ซี ดี เองเนี่ย เราพบว่า ตอนแรกเนี่ยที่เขาเนี่ยพยายามจะหยุดใช่ไหม แต่ตอนเนี้ยมองว่าเฮ้ยมีโอกาสไปต่ออีกหน่อยนะ เพราะว่าหัวเขาอะหักขึ้นมาแล้วกำลังจะ
ครับ
rebound ขึ้นมานะครับ จะพ้นเส้นเหนือศูนย์ไปสักพักนึงแล้ว
อืม
ถามว่าในระยะของเส้นเหนือศูนย์เนี่ยอีกไกลไหม ผมว่าไม่ได้ไกลมากนะครับ
อืม
เท่ากับว่าในรอบนี้ สิ่งที่เราต้องลุ้นนะครับ คือ โซนของทองแท่งเนี่ย ทองทองไทยนะครับ ผมให้ลุ้นกับ high เดิม high เดิมคือเท่าไหร่นะครับ ใคร high เดิมคือ สองพันเจ็ดร้อยห้า เหรียญ สองพันเจ็ดร้อยห้า เหรียญนะครับ ท่านฟังดีๆ
ครับ
ถ้า ประกอบกับที่ผมอ่ะใช้ตัวของเทรนอ่ะ เทรนคือการตีเทรนนะครับ รอบเนี้ย ปรากฏว่าเทรนอ่ะไปติดแถว สองพันเจ็ดร้อยสอง เหรียญ คือแบบไม่รู้ว่ามันมันตรงกันพอดีหรือยังไงนะ
อืม ครับ
ทำให้ <coughs> การ rebound ขึ้นมาครับ การ rebound ขึ้นมานะครับผม เอ่อ การ rebound ขึ้นมาเนี่ย มันแตะแถวประมาณสัก สองพันหกร้อยแปดสิบ เก้าสิบ สองพันเจ็ดร้อย อ่ะ ผมอ่ะ
ครับ
เห็นแถวอยากให้อยากให้อยากให้ใช้แบบอารมณ์แบบว่าเป็นพีระมิดหัวกลับครับ ที่ทำ คือเราจะเห็นภาพแบบนี้ประมาณนี้
อืม
ที่เห็น ก็คือเราจะดัก short เรื่อยๆนะครับ แต่ผมอ่ะอยากให้เริ่มดัก short จริงๆอ่ะคือประมาณสัก สองพันหกร้อยเก้าสิบ แต่ในใจผมลึกๆอ่ะก็กลัวว่าถึงเปล่า สิ่งที่สิ่งที่ <coughs> ทำก็คือว่าถามว่าเฮ้ยไอ้ลงทุนแบบเนี้ย มันเป็นความเสี่ยงไหมผมบอกก่อนนะครับว่าถ้าเป็นที่ Dow Theory จริงๆอ่ะมันไม่ใช่ความเสี่ยงเพราะว่า High อ่ะมันยังไม่ทะลุมันยังไม่ confirm กันเป็นขาขึ้น เพราะฉะนั้นแสดงว่าเราไม่เสี่ยงมาก แต่เราก็ต้องป้องกันเอาไว้เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะสามารถทะลุได้ไหม สิ่งที่เราควรทำก็คือว่า เราใช้เงินแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตครับ มาลงทุนในเนี้ย ก็คือดัก short ไม้แรกเนี่ย แถว สองพันเจ็ด เอ่อ สองพันหกร้อยเก้าสิบ อ่า สองพัน หกร้อยแปดสิบ ก่อนไม้เล็กๆนะเล็กมากๆนะครับ แล้วเพิ่มในฝั่งของ สองพันหกร้อยเก้าสิบ อีกเท่าหนึ่งของไม้เดิม แล้วก็ใช้ตรง สองพันเจ็ดร้อย อ่ะ อีกสองเท่า ของไม้ สองพันเจ็ดร้อย สองพันหกร้อยเก้าสิบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเงินก้อนนี้คือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เราจะกินแค่คำเล็กๆนะครับแล้วการ rebound ลงไปเนี่ยพอชนปุ๊บ อาจจะลงมาก็ได้ครับ มันอาจจะลงมาก็ได้หรือชนปุ๊บมันอาจจะทะลุขึ้นไปก็ได้ไม่รู้นะครับแต่สิ่งที่รู้ก็คือว่า stop ที่ผมให้คือ สองพันเจ็ดร้อยสิบ ในวันสิ้นวันได้หมดครับไม่ติด ถ้าทะลุต้องยอมแพ้กับกับเงินก้อนของ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต แล้วก็ ท่านอยากจะใส่เพิ่มตอนเขาทะลุแต่การทะลุอ่ะขอ confirm เป็นสิ้นวันนะ สิ้นวันหมายความว่าแท่งของรายวันน่ะทะลุได้แล้วยืนได้อันนั้นน่ะค่อยเข้า จะเป็นจุดที่ทำให้ท่านน่ะได้มีกำไรเนี่ยที่มากกว่าและการแก้พอร์ตเอา สิบเปอร์เซ็นต์ คืนครับ นี่คือไอเดียนะของการเทรด เอ่อถามว่าแล้ว แนวต้านตอนนี้ถ้าเป็นราคาไทยหลายคนบอกเฮ้ยขอราคาไทยขอราคาไทยได้ครับไม่ติดเลย ราคาไทยที่ผมอ่ะจะให้อ่ะผมประมาณจากตัวของ เอ่อดอก ค่าเงินบาทนะครับ เงินบาทปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่โอ้โหผมว่าตัวเล็กพอสมควรเนาะ เดี๋ยวนะ เอ่อเดี๋ยวผมขออนุญาต ซ่อนซ่อนซ่อนไฟบางส่วนก่อนทำให้ภาพเนี่ยกลับมาเล็กนะครับผมแล้วก็ ท่านจะเห็นภาพครบนะครับโอเค บาทนะตอนนี้นะครับ ในฝั่งของบาทนะอยู่ที่สามสิบสี่บาทเจ็ดสิบสามตังค์ นะครับสามสิบสี่บาทเจ็ดสิบสามสตางค์ ต้านที่เราให้ไว้นะครับต้านแรก สองพันหกร้อยเก้าสิบ นะครับต้านสอง สองพันเจ็ดร้อย นะครับผมแล้วก็มันต้องมีอีกต้านหนึ่งครับก็คือใน ในแนวที่เราอยู่ฝั่งช็อตอ่ะ ต้องมีอีกอันหนึ่งสักครู่ นะครับผมเอางี้ก่อนนะครับถ้าถ้าในฝั่งของ ต้านแรกนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสี่พัน หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับต้านสองนะครับก็คือ สี่หมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบ บาท ส่วนต้านที่สามนะครับที่เป็นแนวสต็อปสุดท้ายนะครับอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบ อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับอันนี้เป็นราคาณค่าเงินบาทที่บวกสิบตังค์นะครับจากปัจจุบันก็คือแถว สามสิบสี่บาทหกสิบสาม สตางค์ ส่วนการทำกำไรรอบนี้นะครับที่มองว่าจะย่อลงนะครับผมมองว่ามีโอกาสลงได้ลึกประมาณนึงนะครับแถวโซนของ สองพันหกร้อยห้าสิบ กับ สองพันหกร้อยสามสิบ เอ่อราคาที่เราจะเห็นกันนะครับในบาทแถวเนี้ยนะครับที่ สามสิบสี่บาทแปดสิบสอง ตังค์เพราะว่าเวลาที่ทองลงอ่ะมักจะทำให้บาทอ่อนแล้วผมก็เลยบวกบาทเข้าไปห้าตังค์ เอ่อ simulation ตรงนี้จะเห็นราคาทองคำไทยแต่ประมาณสัก สี่หมื่นสามพันหกร้อย นะครับกับถ้า ราคาแถว สองพันหกร้อยสามสิบ ราคาไทยจะอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ บาทครับ นี่คือในภาพโดยรวมนะนะครับที่ ที่คุยไว้นะครับผมโอเค นี่คือประมาณนี้ครับพี่ ครบถ้วนเลยของผมนะครับ
ครับมาต่อกันที่ในส่วน
ของพี่น่าน่าจะครบถ้วนแล้ว อืม
ครับผมมาดูคอมเมนต์ไหมครับ
ครับผมเชิญเชิญต่อเลยครับ
วันนี้ค่อนข้างเยอะเลย
อ๋อ
คอมเมนต์ไหมครับ
เดี๋ยวเราสรุปกันเลยครับ
ครับ
พี่สรุปก่อนเลย
อ๋อโอเค ครับถ้าภาพรวมวันนี้นะครับมองว่านะครับแนวต้านที่เราให้ไว้ตั้งแต่เมื่อวานละสองหกเจ็ดห้าถ้าเบรกนะครับก็ยังแนะนำว่า follow buy นะครับโดยมีแนวต้านเป้าหมายนะครับเบื้องต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักอ่า สองพันหกร้อยแปดสิบห้า ถึง สองพันเจ็ดร้อยสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับตีเป็นเงินไทยก็น่าจะอยู่ราคารับซื้อคืน สี่หมื่นสี่พันห้าสิบ บาทถึง สี่หมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาทนี่คือแนวต้านที่เราจะไปพอเอ่อพอไปถึงแล้วนะครับอาจจะระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าในส่วนของ time frame รายสี่ชั่วโมงนะครับเกิดสัญญาณ Super Overbought นะครับอาจจะทำให้มีแรงเทขายกลับลงมาอีกระลอกหนึ่งก็ได้นะครับผมในส่วนของแนวรับนะครับก็ยังมองว่า สองพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ สองพันหกร้อยสามสิบห้า เนี่ยนะครับถือว่าเป็นแนวรับที่ดีเลยณช่วงนี้นะครับเพราะว่าเขาจะอยู่บริเวณเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบนะครับผมนะฮะเบื้องต้นนะใครรอก็อาจจะเก็บตรงนี้นะครับสายแบบรอของถูกหน่อยแต่ว่า reaction มองว่าเบรกสองหกเจ็ดห้าก็ follow buy ตามและเป้าก็น่าจะอยู่แถว สองหกแปดห้า ถึง สองเจ็ดหนึ่งศูนย์ ช่วงนี้ยังเชียร์ buy อยู่นะครับผมโอเคครับ
ครับ
คุณท่านครับผมสรุปครับ
โอเค เอ่อแล้วก็ของผมนะครับฝั่งผมเองก็คือว่าถ้าทองคำโลกนะครับลุ้นจุดเดียวไม่ผ่าน short ได้นะครับก็คือ สองพันเจ็ดร้อยสิบ เหรียญนะครับไม่ผ่านตัวนี้น่า
ครับ
short มากๆนะครับผม
อืม
แล้วก็ทองคำไทย เอ่อในฝั่งของทองคำไทยนะครับ กังวลเรื่องเดียวคือติดแถว สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับประมาณประมาณ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย หรือประมาณ สี่ร้อย ที่ติดถ้าไม่ผ่านโซนนี้อย่าเพิ่งซื้อเพิ่มนะครับกังวลว่าอาจจะเห็น ดอยใหม่นะครับแล้วก็การลงแรงๆเนี่ยเราอาจจะเห็นในกรอบแถว สี่หมื่นสามพันสามร้อย ต่ำสุดนะครับในในช่วงนี้นี่คือการสรุปครับผม
อืม